อุปกรณ์ตรวจระเบิด FIDO ของกองทัพสหรัฐ ผลิตโดยบริษัท
Plastic bags or through glass vials, really any clear container.
ไอ ซี เอ็กซ์ Technologies ภายใต้โครงการจมูกสุนัข ของสำนักงาน
So even though FIDO Verdict is in direct contact with the baking soda, it can still identify it.
วิจัยโครงการด้าน ความมั่นคงของสหรัฐ โดยใช้หลักการที่เรียกว่า Amplifying Fluorescent Polymer
Again, the process is press the sample illicit substances such as uh, narcotics or cocaine.
ที่คล้ายกับการ จดจำ กลิ่นของสุนัขตำรวจที่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
Our next sample is ammonium nitrate.
โดยอุปกรณ์ชนิด นี้สามารถ บันทึกข้อมูลของ
It's a, a little more suspicious substance than the baking soda, they're not necessarily illicit.
สารที่ระเหยจาก วัตถุตัวอย่าง ได้ โดยเฉพาะ ตัวอย่างดินระเบิดและสาร
Ammonium nitrate is fertile.
เสพติด
To use this, we have to change the verdict setting slightly, in which the tip, which is configured for
ทำให้ใช้ตรวจสอบหา วัตถุเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำ
Uh, quite some years, five years, we have over eight
plastic,
จุดเด่นของ FIDO นั้นนอกจากจะสามารถ
thousand of these instruments, many areas of uh, both military and civil defense.
วิเคราะห์และตรวจสอบหาดินระเบิดและสาร เสพติดได้อย่างแม่นยำแล้ว
The second button press,
อุปกรณ์ชนิดนี้ยังมี ขนาดเล็ก
we can go into
และง่ายต่อการพกพาและใช้ งาน
identification mode, and here the unit asks us to
โดยการตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย นั้น สามารถทำได้ ไม่ว่าวัตถุชนิดนั้นจะมีสสารเป็นแบบใด
point it to the source that it has already located,
ทั้งของเหลวผงหรือของแข็ง
sense that we have a natural background. It could come the closer I get to the source,
เพราะว่า FIDO ถูกออกแบบมาให้ รองรับกับการตรวจสอบวัตถุทุก ชนิด
I get a visual indication here,
โดยใช้ระบบเซ็นเซอร์ที่ ติดมากับส่วน หัวของ FIDO
I get a tactile indication in the sense.
นอกจากนี้หากว่าพื้นที่ที่จะเข้าไปตรวจหาวัตถุระเบิดหรือสารเสพติด เป็นพื้นที่ที่อันตรายหรือเสี่ยงภัยเกินไป ผู้ออกแบบยังติดตั้งระบบที่ทำให้ FIDO สามารถนำไปใช้งานกับหุ่นยนต์ หรืออุปกรณ์ชนิดอื่นๆได้ และผู้ใช้งานสามารถควบคุมผ่านระบบรีโมท โดยไม่ต้องเข้าไปใกล้กับวัตถุต้องสงสัยแต่อย่างใด ซึ่งถือเป็นการช่วยรักษาความปลอดภัยให้แก่เจ้าหน้าที่ ระหว่างการปฏิบัติงานอีกด้วย ทั้งนี้ FIDO ได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยม สอง สมัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากกองทัพสหรัฐ โดยกองทัพสหรัฐใช้อุปกรณ์ FIDO เป็นหลักในการตรวจสอบค้นหาระเบิด โดยเฉพาะการตรวจค้นยานพาหนะ บุคคลต้องสงสัย ไปจนถึงกับระเบิด ซึ่งปัจจุบันอุปกรณ์ชนิดนี้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในประเทศอัฟกานิสถานและอิรัก โดยส่วนมากทหารอเมริกันจะใช้อุปกรณ์ดังกล่าว บริเวณจุดตรวจทั้งหลาย เพื่อตรวจสอบว่ายานพาหนะที่ผ่านไปมานั้น มีวัตถุระเบิดหรือไม่ นอกจากการใช้งานด้านความมั่นคงแล้ว ยังมีการนำ FIDO มาใช้กับการตรวจหาวัตถุต้องสงสัยอื่นๆ เช่นในงานแสดงคอนเสิร์ตระดับโลก หรือตามอาคารสำนักงานที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมากเป็นพิเศษ ก็มีการนำ FIDO มาใช้งานเพื่อตรวจสอบบุคคล หรือพาหนะที่จะเข้าไปยังอาคารดังกล่าวเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายมักจะเปรียบเทียบ FIDO กับความสามารถของสุนัขดมกลิ่นที่ถูกฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ซึ่งทางบริษัทผู้ผลิตก็ยอมรับว่า จนถึงขณะนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีชนิดใด ที่จะมีประสิทธิภาพในการตรวจสอบหรือดมกลิ่นได้ดีเท่ากับสุนัข แต่ข้อได้เปรียบของ FIDO ก็คือ
Self-detonated. Again, we're in the bag.
การปฏิบัติงาน
We have a small amount of the ammonium nitrate filled the corner of the bag, and we're going to press verdict
ได้ในทุกสภาวะแวดล้อม และสามารถ ใช้งานได้อย่างต่อ เนื่องยาวนาน อีกทั้งผู้ใช้งานจำนวนมากยังใช้งานอุปกรณ์ชนิด
against those samples.
นี้ได้หลายเครื่อง
Same process as before, single button to arm.
ในเวลาเดียวกัน แตกต่างจากสุนัขดมกลิ่นที่ต้องทำงานกับครูฝึกสุนัขของมันเพียงคนเดียวเท่านั้น หากเป็นครูฝึกสุนัขคนอื่นที่ไม่ได้ฝึกมันมาตั้งแต่แรก ก็อาจจะส่งผลให้การปฏิบัติงานไม่ค่อยราบรื่นนัก